ต่อจากนี้ไปเป็นการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือ ขอเจิญทุกท่านรับชมได้เลยเจ้า
กิจกรรมวันแม่ที่บวรลานนาอโศก เมื่อวันเสาร์ที่ 17 สิงหาคม 2567 โรงเรียนสัมมาสิกขาภูผาฟ้าน้ำได้จัดงานวันแม่ขึ้น ตามประเพณีวัฒนธรรมไทยที่สืบทอดกันมา เพื่อให้เยาวชนได้มีสำนึกกตัญญูต่อแม่ ต่อบุพการี หรือต่อผู้มีพระคุณค่ะ
เท่าแม่ นี้ รวมแผ่นฟ้า มหา
เริ่มต้นงานวันแม่ด้วยการที่ลูกและแม่ใส่บาตรร่วมกันตามพุทธประเพณี สมณะกล่าวให้แง่คิดช่วงเปิดและปิดงานค่ะ
แสนทรมาน
นักเรียนสัมมาสิกขาได้เขียนเรียงความถึงพระคุณของแม่ และความตั้งใจในการทำความดีเพื่อแม่ เพื่อผู้มีพระคุณต่างๆค่ะ
หนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว้ ยามร้อน
หลังตัวแทนผู้ปกครองของนักเรียนได้กล่าวความในใจแล้ว ก็เป็นพิธีล้างเท้าให้แม่และกราบแม่ค่ะ
ห่วงหา ป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรมปรี พระคุณแม่ นั้น อนันต์เหลือที่ผู้ใด จะมี เสมอเหมือนได้ แม่ทนอ่อนล้า เลี้ยงมา จนใหญ่ แม่ยอมเหนื่อยกายหาเงินส่งเสียให้เรียน จงอย่าลืมคิดทดแทนคุณท่าน ก่อนบั้น ปลาย
หลังจากตัวแทนชุมชน
แม่เปรียบดังเหมือนร่มไทร
ตัวแทนคุรุแม่ไก่ ได้กล่าวให้แง่คิดแก่นักเรียนแล้ว ก็มีการแจกรางวัล เป็นกำลังใจให้กับนักเรียนที่มีความประพฤติดี สามารถรับประทานอาหารมังสวิรัติได้ตลอด แม้กระทั่งขนมที่มีไข่เป็นส่วนผสม ก็สามารถงดเว้นได้ค่ะ
เยียนเมื่อท่านชรา
ปิดท้ายกิจกรรมวันแม่ด้วยการตีกลองสะบัดชัย โดยนักเรียนสัมมาสิกขาภูผาฟ้าน้ำ เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระพันปีหลวง และเป็นการฉลองชัยชนะต่อกิเลส ทำให้ดำรงความเป็นนักเรียนสัมมาสิกขามาจนถึงปัจจุบันได้ค่ะ